อะไรกันอีกแล้ว แล้วก็ย้อนเวลากันไปอีกเหมือนเดิมนะครับผม ย้อนไปในปี 212 ปีที่แล้ว ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อีกเช่นกันนะครับ ก็เหมือนถ้าถามว่าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปก็จะคิดถึงใครบ้าง ก็อาจจะเป็น Napoleon นะครับ ชายที่ ถือครองยุโรปเกือบทั้งใบ แต่ว่ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ทำให้ เขาพ่ายแพ้และก็ล่มสลายนั้นไม่ใช่กองทัพศัตรูนะครับ แต่เป็น ฤดูหนาวรัสเซีย ครั้งนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ากองทัพ 600,000 คนที่เคยแบบไม่เคยแพ้มาก่อน ทำไมเหลือแค่ 20,000 คนที่กลับมาได้ ในการลุกรานรัสเซียในปี 1812 ที่เรียกว่าการผจญภัยครั้งสุดท้ายของนโปเลีย นี่ก็คือเรื่องราวความหยิ่งยโสที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้กันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่